สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Alisa Magician Tarot นะคะ คลิปนี้นะคะจะเป็นคลิปการทำนายดวงความรักความสัมพันธ์นะคะของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีกุมนะคะ ประจำปักหลังเดือนเมษายนนี้นะคะ วันที่ สิบหก ถึง สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ จะเป็นการอ่านดวงความรักความสัมพันธ์ของคนมีคู่นะคะ คนที่มีคู่กรณีหรือคนที่มีความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ เป็นการอ่านดวงโดยรวมนะ General Reading อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือว่าไม่ตรงกับใครเลยก็ได้นะคะ ดังนั้นนะคะขอให้ทุกคนใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ ดูไว้เพื่อเป็นไกด์ไลน์ในการดำเนินชีวิตเท่านั้นนะคะ อย่าเอาคำทำนายในครั้งนี้ไปตัดสินใจใดๆในชีวิตจริงของทุกคนนะ เอาล่ะค่ะ เรามาเริ่มกันดีกว่าว่าในปักนี้นะคะ คนมีคู่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนหรือคนที่มีคู่กรณีนะคะ ชาวลัคนาราศีกุมนะคะ คุณจะเป็นยังไงบ้างนะ คุณจะยังแฮปปี้อยู่ไหมนะคะ หรือว่าคุณไปเจอไปเจออะไรมาบ้างนะคะ ขอไพ่พลังงานด้วยนะคะ ขอไพ่พลังงาน คนมีคู่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน คนมีคู่กรณีชาวราศีกุมค่ะ ปักหลังเดือนเมษายนนี้ค่ะ คุณเป็นยังไงบ้างเอ่ย ใบนี้อยากจะขึ้นมาแน่ๆเลย โอเค The Hierophant ตอนนี้อยากจะอยู่นิ่งๆหรือเปล่าคะ อยากจะ ใช้ความสงบสยบความเคลื่อนไหวหรือเปล่าเอ่ย หรือว่าไป ไหว้พระขอพรคะ โอเค บางคนเองนะคะ ชาวราศีกุมอาจจะไปเจอไปเจออะไรที่ ไม่ชัดเจนคลุมเครือนะคะ อ๋อหรือว่าเป็นความสัมพันธ์ที่มีเราสองสามคนนะคะ มีแขกไม่ได้รับเชิญมาเนาะ เอาละค่ะ มาเริ่มกันเลย The Hierophant เกิดขึ้นนะคะ เหมือนกับว่าในช่วงระยะเวลานี้นะคะ ชาวกุมเองน่ะ อาจจะไปเจอไปเจอกับความรักความสัมพันธ์ที่ ทำให้รู้สึกเสียอกเสียใจนะคะ อาจจะเป็นความรักความสัมพันธ์ที่มีมากกว่าสองคนเนาะ มีแขกไม่ได้รับเชิญเข้ามานะคะ อาจจะเป็นคุณก็ได้หรือเป็นเขาก็ได้นะคะ ที่มีเรื่องปิดบังบางอย่างนะ ทำอะไรโดยไม่ได้บอกกันอะหมายความรู้สึกอย่างนั้น อาจจะไปรับรู้ว่าเขาทำอะไรไม่บอกคุณก็ได้นะคะเนี่ย เป็นความรักความสัมพันธ์ที่ มันคลุมเครือไม่ชัดเจนอะค่ะ แล้วก็ คุณเองพยายามที่จะ ใช้สติในการพิจารณาคิดพิเคราะห์แล้วก็ตัดสินนะว่า คุณจะยังมีความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้อยู่ไหมหรือบางคนเองอาจจะรู้สึกว่าอยากที่จะเดินหันหลังออกมาแล้วก็พยายาม นิ่งค่ะ แล้วก็ครุ่นคิดนะบางคนเองอาจจะไปไหว้พระขอพรหรือใช้เวลาใช้เวลา ที่จะอยู่กับตัวเองอาจจะไปนั่งวิปัสสนาไปนั่งสมาธินะคะหรือ อาจจะ เข้าวัดเข้าวาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อสงบจิตใจตนเองอะค่ะรักษาเยียวยาจิตใจตนเองก็ได้นะคะรักษาเยียวยาความรู้สึกของตัวเองน่ะ คนคนนั้นของคุณเองนะอาจจะเป็นคนที่เกิดลัคนาราศี พฤษภก็ได้นะคะ หรือราศีมีนนะ หากไม่เช่นนั้นแล้วคุณคนคนนั้นของคุณเองอาจจะเป็นคนที่ เอ่อทำอาชีพเหมือนเป็นคนที่คอยอบรมสั่งสอนคนอื่นๆนะคะเป็นนักวิชาการครูบาอาจารย์นักวิทยาศาสตร์วิศวกรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือคนที่ต้องคอย เอ่อให้ความรู้ผู้คนอย่างเงี้ยค่ะ คุณเองก็ เลยเลือกที่จะอยู่ในพื้นที่ของตัวเองนะคะแล้วก็นั่งกอดความ กอดความคิดถึงค่ะ กอดความรู้สึก และความทรงจำดีๆอะค่ะกำลังนั่งนึกถึงอยู่แล้วก็เหมือนว่าใจหนึ่งเองก็พยายามที่จะทำใจให้ยอมรับกับสิ่งที่เกิดขึ้นให้ได้นะคะ อืมพยายามเอาเหมือนว่าเอาธรรมะเข้าช่วยอย่างนี้ก็ได้นะคะหากไม่ได้เป็นนัก หากไม่ได้เป็นแบบนั้นแล้วค่ะก็คือพยายามที่จะมีสติอะเออแล้วก็คิดพิจารณาอยู่ในพื้นที่ของตัวเองอะค่ะ ตัวของคุณเองอะค่ะเป็นคนที่ มีบุคลิกค่อนข้างที่จะเป็นเอกลักษณ์เนาะเป็นคนที่ มีเสน่ห์แล้วก็น่าดึงดูดใจ พอสมควรเลยค่ะอาจจะเป็นคนที่พรั่งพร้อมด้วย สิ่งต่างๆอะค่ะรอบตัวหมดแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืมหรือคุณเองอาจจะ มีครบหมดแล้วหรือว่าพอใจในสิ่งที่ตัวเองมีอะค่ะ มีความสุขแต่เหมือนว่า มันยังขาดแค่ความรักหรือ ความ ความรู้สึก ของเอ่อการได้รับอะค่ะ ความรักแค่นั้นแหละที่จะสามารถที่จะคุณขาดแค่อย่างเนี้ยหมอมีความรู้สึกอย่างนั้น เรามาดูกันดีกว่าว่าคนคนนั้นของคุณนะคะเขาเป็นยังไงบ้างนะคะ เขาคิดอะไรอยู่และเขาเป็นยังไงบ้างเอ่ย มาส่องความรู้สึกเขาบ้างดีกว่า King of Wands เขานั่งรอคอยใครเนี่ย เหมือนรอใครสักคน โอ้ เขาก็เจ็บไม่น้อยเลยนะ สิบดาบ เขาไปเจ็บอะไรมาคะ มีความรู้สึกอันท่วมท้นเหลือเกิน เหมือนอยากที่จะ ขอโอกาสกับใครสักคนหนึ่งนะคะเนี่ย The Lovers King of Wands Eight of Cups The Lovers เขาเองอ่ะ ตอนนี้เหมือนกับว่าสถานการณ์ของเขาคือเขานั่งรอคอยใครสักคนหนึ่งอยู่อ่ะ หรือว่าอาจจะเป็นการที่ว่า เขาไปเจ็บไปเจออะไรมา อาจจะเป็นความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้ก็ได้ที่ทำให้เขาก็รู้สึก เจ็บพอสมควรเลยทีเดียว เขามองว่ามันเป็น The Lovers อ่ะ คือเขารักคุณอ่ะ คือมันเป็นการตกหลุมรักซึ่งกันและกันนะคะ หรืออีกกรณีหนึ่งอาจจะเป็นการที่ว่าเขามองไม่เห็น เขายังไม่รู้ว่าเขาจะ หาทางออกกับเรื่องราวเหล่านี้อย่างไรอ่ะ เขายังยืนมองเรื่องราวที่ผ่านมา ความทรงจำที่ผ่านมา ระหว่าง คุณกับเขาอะค่ะ มันเป็น The Lovers อะเขารู้สึกว่าเขาตกหลุมรักคุณเข้าอย่างจัง แต่อย่างที่บอกมันมีคนอื่นๆเข้ามาแทรก ซึ่งตัวของเขาเองก็อาจจะรู้สึก เขาเหมือนเขายังตัดสินใจหรือยัง มันไม่ใช่ว่าเขายังเลือกไม่ได้หรืออะไรนะ หมอแค่มีความรู้สึกว่าเขามีความรู้สึกที่ท่วมท้นให้กับคุณ มันเป็นความรู้สึกที่ดีอะ แต่เหมือนกับว่าเขาเองอาจจะไปเจ็บอะไรมาสักอย่างหนึ่งเนี่ย อืม มันเป็นอะไรที่ทำให้เขารู้สึกที่อาจจะ เหมือนเป็นปมในใจอย่างนี้ก็ได้นะ อืม มันยังติดอยู่ มันยังเป็นความรู้สึกที่แบบ มันก็ไม่ได้รู้สึกดีอ่ะ อืม ทีเนี้ยเขาเองก็เลยกลับมาคิดกับมาอยู่กับตัวเองใช่ไหมตอนเนี้ย แล้วก็ได้คิดพิจารณาว่า เออ เขาแบบเหมือนเขาก็กำลังแบบว่ามองว่ามันจะเป็นยังไงอย่างเงี้ยค่ะ เหมือนอาจอยากอยากจะเริ่มต้นหรือขอโอกาสจากใครสักคนหนึ่งของเขาอ่ะ เพราะมันเป็นพลังงานของความรู้สึก ตกหลุมรัก ความรู้สึกเอ่อที่ท่วมท้นอยู่ภายในจิตใจอย่างเงี้ยค่ะ เป็นอารมณ์ของการรอคอยใครสักคนหนึ่งอ่ะ เขาอาจจะไปเจ็บอะไรมาจากใครสักคนหนึ่งนะเนี่ยหมอว่า อาจจะเป็นคุณก็ได้นะ คนคนนั้นของคุณนะคะ อาจจะเป็นคนที่เกิดในลัคนาราศีเมถุนก็ได้นะคะ มันเป็นความรักความสัมพันธ์ที่ ไม่ใช่ว่า ไม่ใช่ว่าเขาไม่รู้สึกดีกับคุณนะ เขารู้สึกดีกับคุณนะหมอว่า อืม รู้สึกดีกับคุณมากๆเลยอะค่ะ แต่เหมือนเขาก็เจ็บเหมือนกันนะที่ ที่ไม่ได้คุยกันหรือห่างๆกันไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หมอความรู้สึกอย่างนั้น อืม เขาเองอาจจะกำลัง คิดพิจารณาถึงการกระทำในอดีตของเขาก็ได้นะคะ ที่เขาไปทำอะไรกับคุณไว้อะไรเงี้ย หมอว่านะ อืม แบบว่า เออ ไม่น่าทำเลยอย่างงี้ก็ได้มั้ง <laughs> เนี่ย เหมือน อืม ก็เลย นั่งรอคอยนะ เหมือนรอคอยโอกาสว่า จะได้กลับมาเจอกันไหม คุณจะให้โอกาสเขาไหมอ่ะ เพราะเขาเหมือนอยากจะขอโอกาสจากคุณอ่ะ อืม แต่เขาไม่แน่ใจไงว่าคุณเองจะให้โอกาสกับเขาไหม เขาพยายามอยู่ในพื้นที่ของตัวเอง แล้วก็พยายามทำความรู้สึกเขาให้มันนิ่งมากที่สุดอะค่ะ อืม ภายนอกเองเขาก็ไม่ได้อาจจะไม่ได้แสดงอะไรมาก แต่ภายในใจอะมัน อ่อนไหวพอสมควรเลยอะค่ะ Ace of Cups มาดูกันดีกว่าว่าในฝั่งของคุณล่ะ คุณเป็นยังไงบ้างคะ ชาวกุม Two of Cups อืม คุณรู้สึกว่าคนคนนี้คือคนที่เข้ามาเติมเต็ม เป็นเหมือนแสงสว่าง ให้กับคุณอ่ะ คุณ คุณรู้สึกว่าเมื่อคุณเจอเขาคุณตกหลุมรักทันที คุณปิ๊งขึ้นมาทันทีอ่ะ นึกออกไหม เขาคือแสงสว่าง เขาคือแสงสว่างของคุณอะ เขาคือ คุณมองว่าเมื่อมีเขาเข้ามา คุณรู้สึกถูกเติมเต็มอย่างบอกไม่ถูก คุณรู้สึกมีความหวัง มี passion ในการลุกขึ้นมาทำอะไร มี passion ในการดำเนินชีวิตค่ะ มีเป้าหมายในการดำเนินชีวิตอะค่ะ คือมันเหมือนเป็นคู่ เขาเรียกว่าคู่แท้ก็ได้นะ คุณมีความรู้สึกอย่างนั้น คุณรู้สึกว่ามันเป็นเขาคือคู่แท้ของคุณนะคะ บางคนเองไปเจอคนคนนี้ก็คือเหมือนแบบว่า เฮ้ย ใช่ ใช่เลย แล้วก็รู้สึกเหมือนผูกพันกันมานานอ่ะ เออ มันเป็นอะไรที่แบบว่า คุณเองอยากที่จะดูแลซึ่งกันและกันอย่างเงี้ยค่ะ อาจจะเป็นเพราะความรู้สึกนี้แหละที่ทำให้ เขามียังมีความรู้สึกอันท่วมท้นกับคุณอยู่ หมอมีความรู้สึกอย่างนั้นนะคะ เนี่ย คือมันเป็นความรักและความปรารถนาดีที่มีให้แก่กันอย่างเงี้ยค่ะ อืม เหมือนเราเรียกว่าอาจจะเป็นเหมือน คู่ เขาเรียกอะไรนะ คู่ คู่กันมาตั้งแต่อดีตชาติอะไรอย่างเงี้ย อืม อันนี้คือสิ่งที่คุณรู้สึกนะ แล้ว เหมือนกับว่า ช่วงนี้คุณเองอาจจะมีเกณฑ์ที่จะได้รับเงินก้อนหรือได้รับ โบนัสก็ได้อย่างเงี้ยนะคะ คุณค่อนข้างที่จะมีโชคมีลาภอยู่พอสมควรเลยนะ อืม The Sun เนี่ย อืม เนี่ย อาจจะเป็นคนคนนั้นของคุณหรือเปล่าที่เขากำลังคิดที่จะกลับมาขอโอกาส และเขาเองอาจจะมีอะไรติดไม้ติดมือมาฝากคุณก็ได้นะ หมอมีความรู้สึกงั้น อาจจะมีการเริ่มต้นใหม่กับใครสักคนหนึ่งอะค่ะ ซึ่งคนนั้นก็ค่อนข้างที่จะเป็นสายเปย์อยู่นะ อืม หากไม่ใช่เป็นคนคนนั้นของคุณนะ คนคนเนี้ยอาจจะเป็นคนใหม่ที่เข้ามาก็ได้ แล้วเขาเองก็ค่อนข้างที่จะลงทุนกับความรักความสัมพันธ์ด้วยนะคะ เหมือนเข้ามาจีบแล้วก็ซื้อนั่นซื้อนี่ซื้อของขวัญอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มาฝากประมาณนั้น ตัวชาวกุมเองนะคะ บางคนเองอาจจะ รู้สึกว่า พลังงานภายในของตัวเองก็ไม่แน่นิ่งเช่นเดียวกันนะ แต่คือคุณเองเป็นคนที่ค่อนข้างใจดีอะ คืออาจจะเป็นคนที่ว่าเข้าใจในสถานการณ์ที่เกิดขึ้นและพยายามที่จะอยู่กับมันให้ได้ อย่างที่บอกก็ยังคงนั่งรอคอยอยู่ในพื้นที่ของตัวเองเนาะ ยังคง รอไหม หมอว่าเหมือนอาจจะลังเลใจมากกว่า ไม่ถึงกับว่าต้องรอให้เขากลับมา แต่ยังคือมีความคิดถึงและยังมีความรู้สึกดีๆให้อะ เออ เพราะเขาเหมือนเดอะซันของคุณน่ะ เออ แต่อย่างที่บอกพลังงานภายในอ่ะมันขึ้นขึ้นลงลงเหมือนกัน เพราะว่ามันยังมี กลิ่นอายหรือควันหลงจากสถานการณ์ที่เกิดขึ้นมาก่อนหน้านี้อ่ะ อืม คุณเป็นคนที่ คือก็เขาพยายามที่จะทำใจยอมรับในสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ พยายามที่จะควบคุมมันอ่ะ อืม พยายามแต่ คือพยายามที่จะควบคุม control มันให้ได้ แม้ว่าภายนอกเองจะไม่ได้ไม่ได้แสดงออกอะไรมากนัก แต่อาจจะมีการแสดงออกในเรื่องของสีหน้าแววตาอะไรเงี้ยอาจจะมีบ้าง แต่ ก็พยายามที่จะควบคุมมันและก็หนักแน่นในพื้นที่ของตัวเอง คุณมองว่ามันจบลงไปแล้ว มันเปลี่ยนแปลงกระทันหันค่ะ The Tower มัน คุณมองว่ามันจบลงไปแล้วอะ อืม คุณเองก็เลยเลือกที่จะพยายามควบคุมความรู้สึกของตนเองอะค่ะ ให้มันนิ่งให้ได้ พยายามทำใจแล้วก็ยอมรับมันนะคะ เรามาดูกันดีกว่าว่า พลังงานแล้วคำจะเป็นยังไงบ้างคะ ของชาวกุมในปักนี้นะคะ ชาวกุมจะเป็นยังไงบ้างคะ ขอไพ่พลังงานเอาคำด้วยค่ะ ไพ่คะ ขอไพ่พลังงานด้วยค่ะ King of Swords ค่อนข้างที่จะชัดเจนกับจุดยืนของตนเองด้วยนะคะ แม้ว่าจะเกิดความขัดแย้งอะความขัดแย้งภายในจิตใจก็ได้ อาจจะยังเป็นความขัดแย้งที่ยังตีกันอยู่ภายในจิตใจอะหมอว่านะ อยากเลือกที่จะอยู่นิ่งๆนะ แม้ว่าจะมีคนที่จะเข้ามาขอโอกาสคุณนะคะ แต่คุณเองก็ เหมือนว่ายังไม่เปิดใจนะ มันยังไม่ถูกอกถูกใจนะคะ คนที่ใช่ก็ ไม่ ไปต่อยังไม่ได้ ส่วนคนที่เข้ามาก็ยังไม่ใช่อะค่ะ มันเป็นพลังงานของการที่ตอนนี้ ต้องการที่จะใช้เหตุและผล เป็นหลักเท่านั้น อ่า คุณอะเลือกที่จะอยู่กับความจริงนะ คุณนั่งอยู่ในพื้นที่ของตัวเอง และพยายามควบคุมอารมณ์ภายในของตนเอง ความรู้สึกของตนเองนะ และตอนนี้คุณเลือกที่จะใช้เหตุผลกับการตัดสินใจในอนาคตที่จะเกิดขึ้นนี้นะคะ แม้ว่ามันจะมีความขัดแย้งภายในใจเกิดขึ้น อาจจะมีการตีกัน คือเหมือนแบบ ยังไงดี จะยังไงดี แต่ ฝั่งที่คุณจะเลือกหรือเซนส์ของคุณ คุณก็จะคิดว่า โอเค ฉันจะต้องอยู่กับเหตุผลแล้วล่ะ ตอนเนี้ย อืม จะค่อนข้างที่จะใช้คำพูดค่อนข้างตรงอะค่ะ แล้วก็ อาจจะมองว่าเป็นการที่จริงใจกับความรู้สึกของตัวเองแล้วอะ จริงจังและจริงใจกับความรู้สึกชัดเจนกับความรู้สึกของของตนเองแล้วอะ อืม โดยเอาเหตุผลอะเข้ามาตัดสินอะประมาณนี้ อืม มีเหตุและผลเป็นหลักเท่านั้นนะตอนนี้ค่ะ อืม ทีเนี้ย ในช่วงระยะเวลานี้อย่างที่บอกคุณเองก็อาจจะ ต้องอยู่นิ่งๆก่อนอะอยากที่จะพักอะค่ะ แล้วก็เลือกที่จะอยู่กับตัวเอง แล้วก็ใครเข้ามาขอโอกาสก็อาจจะคุยบ้าง ไม่คุยบ้าง อย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่ามันยังไม่เลือก เพราะว่ามันยังยังมีการโฟกัสกับคนเก่าๆของคุณอยู่นะคะ Knight of Swords เกิดขึ้นอะ มันไม่มีความรู้สึกว่าเขาเองอาจจะกลับมาขอโอกาสจากคุณนะคะเนี่ย แต่อย่างที่บอกถ้ากลับมาเจอกันต้องให้ระมัดระวังในเรื่องของคำพูดแล้วก็อารมณ์นะ เพราะหมอยังมีความรู้สึกนะว่า มันยังมีควันหลงและกลิ่นอายของอารมณ์ที่ยังค้างค้างอยู่อะค่ะ ความรู้สึกที่ เสียใจหรืออะไรที่เขาทำให้เราอะมันเป็นเหมือนแบบ มันยังอยู่ในหัวเรา เรายังไม่สามารถกำจัดออกไปได้อย่างเงี้ยค่ะ ก็ให้ระมัดระวังนะในเรื่องของการคำพูดหรือ การควบคุมอารมณ์อะค่ะ ประมาณนั้น อาจจะพูดตรง นะหมอว่า อันนี้ก็คือแนวโน้มนะที่อาจจะเกิดขึ้นนะคะ พลังงานเอาคำของปักหลังนี้นะ เอาละค่ะ เรามาดูกันดีกว่าว่า Oracle อยากที่จะแนะนำอะไรคะ แนะนำชาวกุมหน่อยค่ะ Shout to the heavens with happiness เอาล่ะ ปลดปล่อยค่ะ Get the big picture and through gratitude joy expands Oracle อยากที่จะแนะนำว่านะคะ แน่นอนว่าเรามีอย่างที่หมอบอกว่ามันยังมีพลังงานของคำพูดหรือความรู้สึกที่มันยังเราไม่สามารถที่จะกำจัดออกไปได้ ที่เราแบบรู้สึกแย่ๆค่ะ ที่ทำให้เรารู้สึกเสียใจหรือเจ็บปวดอะไรเงี้ย ให้เราอาจจะแบบว่า <laughs> เขาเรียกอะไรอะ พยายามกำจัดมันออกไปอะ อืม หากใครที่รู้สึกอึดอัดก็ลองออกแบบออกไปที่กว้างๆ เช่นทะเลหรืออะไรก็ได้ หรือสนามหญ้าอะไรก็ได้ค่ะ แล้วก็ตะโกนออกไป ปลดปล่อยพลังงานที่เราอึดอัดอั้นตันใจ หรืออึดอัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ Shout to the heavens with happiness แล้วก็อะไรที่มันมีความสุขอะเราเปลี่ยน stage อารมณ์เราอะเออแล้วเราเปลี่ยนเปลี่ยนพลังงานเราอย่างเงี้ยค่ะ เรากำจัดมันออกไปค่ะ เพื่ออะไรเราจะได้มองเห็นภาพใหญ่มากขึ้น get the big picture เพื่ออะไรพอเรามองเห็นภาพใหญ่มากขึ้น เราเห็นอะไรที่มันกว้างขึ้น เรามีพลังงานที่พร้อมแล้วค่ะ เราก็จะสามารถ enjoy กับสิ่งที่มันมีความสุขได้อะเออเราจะเจอความสุขอะอันนี้คือสิ่งที่ Oracle อยากที่จะบอกนะหมอความรู้สึกว่าเขาอยากให้คุณอะพยายามกำจัดอารมณ์อันขุ่นมัวค่ะพยายามปลดปล่อยมันออกไปให้เร็วที่สุดอะค่ะ คุณเองจะได้ตั้งหลักแล้วก็โฟกัสกับสิ่งที่จะเกิดขึ้นหรือณปัจจุบันและอนาคตได้เนาะมันก็คือความสุขที่อยู่รอบๆตัวเราแหละค่ะ ขอเพียงแค่ละแค่ว่าให้เราอะพยายามที่จะเข้าใจความรู้สึกที่แท้จริงของเราเนาะแล้วก็อะไรที่มันเป็นลบๆก็คือให้ปลดปล่อยมันออกไปอย่างเงี้ยค่ะเนี่ยคือสิ่งที่ Oracle อยากที่จะแนะนำนะคะ เป็นกำลังใจให้นะคะ ชาวกุมภ์ แล้วก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่ชมคลิปมาถึงตอนนี้นะหากใครต้องการดูเป็นการส่วนตัวนะคะ หมอขึ้นรายละเอียดไว้ที่ช่อง description นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแม่หมอในการทำคลิปต่อไปนะคะ ช่วยคอมเมนต์มาคุยกันด้วยนะคะว่าเป็นยังไงกันบ้างนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเจอกันเดือนหน้านะคะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะ แล้วก็ขอทุกคนโชคดีด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ